วันนี้แม่หมอค้นพบพลังงานของคนที่นะคะกำลังจะถูกเปิดเผยในสิ่งที่คุณต้องการปิดบังเอาไว้ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ปิดบังบางสิ่งบางอย่างนะปิดบังตัวตนของคุณบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณปิดบังนั้นนะคะ คนเขาดูออกค่ะ คนเขาดูออกว่าอะไร คนเขาดูออกว่าคุณปิดบังอะไร และคุณแกล้งอะไร แกล้งซ่อนอะไรเอาไว้นะคะ ขอพลังงานไพ่นะคะตีโลกาสำหรับนี้นะคะในการเปิดดวงเปิดชะตาให้กับคุณด้วยนะ คุณปิดบังอะไรอยู่คะ ยิ่งคุณปิดบังสิ่งนี้ คนเขายิ่งดูออกนะยิ่งคุณปิดบังสิ่งนี้นะคุณจะถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนนะคะคุณมีสิ่งใดที่คุณปิดบังและแกล้งทำอยู่ไหมคะ เออนะ ถ้ามีเดี๋ยวเรามาดูนะคะพลังงานหน้าไพ่วันนี้ค่อนข้างที่จะนะคะ เออเนาะการถูกเปิดเผย ในสิ่งที่คุณปิดบังนะคะในสิ่งที่คุณแกล้งทำค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง monna tarot พลังงานวันนี้เป็นคลิป random นะเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงกับคุณมากหรือน้อยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ ถ้าแม่หมอขึ้นหัวข้อกับคุณตรงนี้นะแล้วคุณชอบหัวข้อเราก็มาดูกันต่อได้เลยนะคะว่าสิ่งใดที่คุณแกล้งทำแล้วคนเขาดูออกว่าสิ่งใดที่คุณปิดบังแต่มันกำลังที่จะถูกเปิดเผยนะขอดูตัวตนของคุณนิดนึงนะขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะและไพ่ตีโลกาสำรับนี้จงช่วยเปิดดวงเปิดชะตาให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะขอเปิดดูพลังงานตัวตนของคุณนะคะ เป็นพลังงานของนะคะท้าวทศรถเป็นพลังงานของคนที่นะคะ เดินทางสายกลาง เป็นพลังงานของคนที่ ปกปิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ทำอะไรแล้วไม่ประเจิดประเจ้อ ไม่อวด นะคะไม่อวดในทุกๆเรื่อง นะความสามารถพิเศษ บางสิ่งบางอย่างไม่มองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณที่มีความพิเศษมากๆแต่คุณไม่โอ้อวด นะคะคุณให้ผู้คนเขารู้ตัวตนของคุณเท่าที่คุณรู้ คุณให้เขารู้เท่าที่คุณอยากให้รู้ แต่คุณเชื่อไหมบางสิ่งบางอย่างที่คุณปิดบังเอาไว้ นะแม่หมอมองว่าเป็นความพิเศษ เป็นความสามารถพิเศษเป็นบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษมากๆคุณแสดงมันออกมาแบบธรรมดา คุณแสดงมันออกมาแบบธรรมชาติ แต่คนเขาดูออกว่าคุณปกปิด แล้วคุณเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ ขอพลังงานไพ่เพิ่มเติมนะพลังงานหมายเลขยี่สิบสี่เหมือนคุณสบายใจในการเปิดเผยเท่านี้เหมือนคุณสบายใจนะอยากให้คนมองคุณในรูปแบบนี้รูปลักษณ์นี้ แต่คุณมีความพิเศษมากกว่าที่คุณเปิดเผย คุณยังเปิดเผยไม่หมด คุณยังเก็บบางสิ่งบางอย่างเอาไว้นะคะ เป็นพลังงานของนะคะ หมายเลขห้าสิบห้า ไพ่ครู ไพ่ครูบาอาจารย์ นะเป็นพลังงานของคนที่มีความฉลาด เป็นพลังงานของคนที่มีความรอบรู้มากๆนะคะเป็นพลังงานของคนที่แก้ไขสถานการณ์ได้ดีปรับตัวได้ดีรักษาสมดุลได้ดี แม่หมอมองว่าพื้นฐานของคุณดีมากเลยนะ นะคะพื้นฐานของคุณอาจจะมองไปถึงนะคะครอบครัวของคุณ เออนะคะ คุณอาจจะสบายใจที่คุณแสดงออกเท่านี้แต่จริงๆคุณมีพลังงานบางอย่างที่มหาศาลที่อยู่ในใจมากๆที่อยู่ในกายของคุณมากๆที่อยู่ในตัวของคุณอย่างมากๆเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆฉลาดล้ำลึก นะคะเป็นคนที่รู้ทันคน เป็นพลังงานของคนที่มีสายตาที่เฉียบแหลม มีมันสมองที่ดีเยี่ยม นะคะพลังงานของคนที่คมในฝักมากๆเลยนะ รู้เท่าทันคน รู้เท่าเหตุการณ์ เป็นพลังงานของคนที่มีสติและสมาธิ ฉลาด รอบรู้เก่ง มีความสามารถ แต่คุณเลือกที่จะปกปิดมันไว้อะ พลังงานของคนที่แกล้งโง่ค่ะ คุณแกล้งโง่คุณ คุณปิดบังความสามารถบางสิ่งบางอย่าง แต่คนเขาดูออก มีหลายคนที่เขาดูออกว่าคุณเป็นคนฉลาดที่แกล้งโง่ อ่านะคะความฉลาดที่คุณพยายามปิดบัง ความคมในฝักที่คุณพยายามปิดบัง และคุณเปิดเผยไม่หมด แต่ก็มีคนอีกมากมายที่เขาดูออกนะว่าคุณมีความฉลาดหลักแหลม นะรู้เท่าทันคน แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองได้อย่างดีเป็นคนที่ไม่โอ้อวดถึงสติปัญญารู้มากแต่รับฟัง นะเป็นคนที่ทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วค่ะ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เป็นคนที่มีสติปัญญา เหนือกว่าอารมณ์ นะคะไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลเป็นคนที่ครองสติได้ดีมากๆนี่แหละนะจากพลังงานหน้าไพ่สองใบนี้แม่หมอบอกเลยว่า คุณนะฉลาดล้ำอ่ะมีความสามารถมีความรู้ที่ล้ำมากๆเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์คนได้นะ แต่คุณก็เลือกที่จะนะทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว นะคะใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่เสมอและไม่โอ้อวดตัวเองค่ะ นะคะคุณจะ ไม่นำพาตัวเองอะนะ หรือเขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ไม่โอ้อวดในการแก้สถานการณ์ไม่โอ้อวดในเรื่องของความรู้ความสามารถคุณรู้มากกว่าที่คุณแสดงออกคุณรู้มากกว่าที่คนอื่นเขาเห็นแต่ก็มีคนนะจำนวนไม่น้อยที่เขารู้ว่าคุณแกล้งโง่ นะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนฉลาดที่แกล้งโง่นั่นเองค่ะพลังงานหัวข้อในวันนี้เนาะเออหมายเลขยี่สิบสี่ หมายเลขห้าห้านะคะ พลังงานของคุณเนาะเป็นพลังงานของคนที่ถ่อมตน ฉลาดล้ำลึกแต่ถ่อมตนมากๆเข้ากับผู้คนได้ง่ายนะคะเป็นที่รักใคร่ของผู้คนค่ะ เข้าอกเข้าใจผู้คนแม้มองเห็นพลังงานของคนที่ เหมือนรู้ภาษากายคนรู้ถึงความคิดรู้ถึงสภาวะจิตใจของคนแล้วก็ทันคนเป็นอย่างมาก แต่คุณก็เลือกใช้ความนิ่งนะคะ ถึงณจุดๆเนี้ยถ้าคุณหมายเลขห้าห้าเกิดขึ้นนะ พลังงานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เกิดขึ้น นะคะพลังงานของดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ที่ นะคะโคจรมาเจอกันคือห้าห้า แสดงว่าคุณ นะคะ รู้อะไรรู้ลึกรู้จริงรู้แบบบรมครูรู้แบบนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์อะ แต่ไม่อวดนะโอ้พลังงานวันนี้ดีดีมากๆเลยนะคะขอดูพลังงานไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของหมายเลขสามสามนะคะพลังงานของกามเทพนะคะและนางรัตตีค่ะ เนี่ยยิ่งคุณถ่อมตนมากเท่าไหร่นะคุณจะเป็นที่รักใคร่ของผู้คนนะเป็นที่ชื่นชมของผู้คนยิ่งคุณเป็นคนที่ฉลาดล้ำลึกเป็นคนที่มองเหตุการณ์ได้กว้างไกลมากๆแต่เป็นพลังงานของคนที่ถ่อมตัวไม่โอ้อวดไม่นำความรู้ความสามารถที่คุณมีไปข่มเหงใครไม่นำความฉลาดของคุณนะเพื่อที่จะไปเอารัดเอาเปรียบใครซึ่งพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้จะเป็นที่รักใคร่ของผู้คนเป็นอย่างมากนะคะพลังงานของรูปลักษณ์รูปกายก็สวยหล่อนะคะจะมีผู้คนมากมายนะคะรักในความเป็นคุณนะคะคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดียิ่งคุณแกล้งโง่ยิ่งคุณไม่อวดฉลาดนะคุณจะเห็นคนที่เขา อวดฉลาดจริงอะ โง่จะอวดฉลาด นะคุณจะเลือกคบคนได้มากขึ้นคุณจะเห็นคนได้มากขึ้นพลังงานของคนที่อ่านเกมคนออกนะรู้ทันคน นะคะ พลังงานของคุณนะจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีมิตรไมตรีที่ดีนะคนรักที่ดีเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีคุณคัดคนได้ คุณมองคนออกคุณอ่านคนเป็นคุณรู้ถึงนิสัยใจคอของคุณนะนิสัยใจคอของคน เออนะคะเป็นพลังงานของหูทิพตาทิพได้นะเออนะคะเมื่อคุณนิ่งจิตคุณนิ่งนะคุณจะมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม คุณจะดูคนออกมากๆนะคนที่เขาเข้ามาดีกับคุณหรือเข้ามาร้ายกับคุณคุณจะแยกแยะออก แล้วคุณสามารถที่จะคัดคนแล้วก็เลือกคบคนได้คนที่อยู่ใกล้ตัวใกล้ใกล้ตัวคุณ นะคนที่อยู่ใกล้ๆคุณณเวลานี้ตอนนี้ค่อนข้างจะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีเท่านั้นนะเพราะพลังงานของคนที่คิดเอาเปรียบหรือคนที่เข้ามาไม่ดีกับคุณคุณฉลาดคุณรู้ทันนะคุณเลือกหาทางตัดหรือเอาตัวเองออกห่างนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อจากนี้เป็นต้นไป นะคะสติปัญญาของคุณความเป็นคุณ คุณจะทำให้ผู้คนมากมายเคารพรักและก็นับถือในตัวตนของคุณมากๆนะคะจะทำให้ผู้คนเขายกย่องแล้วก็สรรเสริญ นะในความเป็นตัวตนของคุณนะ พลังงานไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของท้าวกูเวนค่ะขอตีกระดิ่งให้กับ อันนี้นิดนึงนะ พลังงานของท้าวกูเวน พลังงานของนะคะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเกิดขึ้น หมายเลขสองเจ็ด นะคะ เป็นพลังงานของคนที่นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองคุณนะคุณอาจจะเป็นลูกหลานขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเห็นพลังงานของคนที่นะคะสวดพระคาถาบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณมีอุปนิสัยใจคอที่เหมือนนะคะองค์ปู่ มีความเข้มแข็งนะคะมีความฉลาดมีความหลักแหลมมีความดุอยู่ในตัวค่ะนะคะมีความดุมีความโหด นะแต่ก็เลือกใช้นะคะเลือกใช้ ความดุความโหดน่ะกับคนที่ไม่เป็นมิตรเท่านั้น นะคะมีความเด็ดขาด พลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้เจ้าชะตาตัวตนของคุณมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะคอยปกปักรักษาดวงชะตาคอยคุ้มครองคุณด้วย เพราะต่อไปนี้นะคะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณได้รู้ได้เห็นนะหูตาสว่างเปิดหูทิพตาทิพย์ใครดีกับคุณคุณก็จะรู้ใครร้ายกับคุณคุณก็จะเห็นใครเข้ามาดีกับคุณคุณก็จะรู้แจ้งเห็นจริงนะคะอาจจะบทบาทชีวิตของคุณที่ผ่านมา เจอทั้งคนดีและคนร้ายมันง่ายมากๆที่ทำให้คุณมองป๊าบเดียวคุณจะรู้ได้เลยนะคะความจริงใจของคน นะความเสแสร้งของคน พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณนะขึ้นมาเป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะท่านดุมากนะ ท่านแรงมากนะคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณคนที่เข้ามาทำร้ายคุณหรือหาผลประโยชน์กับคุณ นะคะคนคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะล่มจมได้เลยนะ นะ คุณจะเป็นคนที่นะมากด้วยทรัพย์สิน จะมีทรัพย์ให้คุณได้เก็บรักษา และคุณจะทำการสิ่งใดต่อจากนี้สติปัญญาความสามารถของคุณนะความเฉลียวฉลาดของคุณจะทำให้คุณเป็นผู้ที่หาทรัพย์ได้มาก หาทรัพย์มาด้วยพลังงานตัวเองนะคะแรงกายแรงใจของตัวเองและสติปัญญาสมองของคุณ นะคะ คุณจะมีความเข้มแข็งเหมือนดั่งองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะและอีกอย่างที่แม่หมอเห็นพลังงานของคนที่ชอบให้ทานคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะเหมือนเหมือนอย่างองค์ปู่นะคะยิ่งให้มากเท่าไหร่คุณยิ่งมีทรัพย์มากให้มากตรงนี้แม่หมอพูดในทุกๆคลิปไม่ใช่จำนวนเงิน ให้ด้วยใจ นะคะไม่ใช่จำนวนทรัพย์ที่คุณให้ถ้าคุณให้แล้วคุณรู้สึกมีความสุข นะให้แล้วรู้สึกแบบ มันปิติยินดี อย่างเงี้ยนะมันเหมือนการให้ด้วยใจ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้นะคะคุณจะยิ่งถูกเติมเต็มและมีทรัพย์เป็นอย่างมากนะคะ คุณจะนะคะช่วงนี้เวลานี้สติปัญญาความสามารถของคุณ นะจะทำให้คุณได้ เห็นหนทาง แห่งการทำงานทำเงิน แห่งการกอบโกยทรัพย์ และคนที่นะคะสวดพระคาถาที่บูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ในทุกๆวัน คุณเป็นลูกรักของท่านนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำร้ายคุณได้อะ อืมแต่ตัวตนของคุณนะ บางทีบางคนมีความฉลาดฉลาดมาตั้งแต่เกิดนะคะเรียนได้ที่หนึ่งสอบได้เกรดเฉลี่ยที่ดีมากๆอยู่ในห้องที่เจนดีมากๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันชอบแพ้ทางคนเพราะขาดประสบการณ์ชีวิต คุณน่ะเป็นคนที่ฉลาด ด้วยประสบการณ์ชีวิตด้วยนะแม่หมอมองเป็นอย่างนั้นนะคะเจอคนที่นะคะดีมาก็เยอะเจอคนที่ร้ายกาจมาก็เยอะเจอคนที่หน้าไหว้หลังหลอกมาก็เยอะเจอคนที่เอาเปรียบมาก็เยอะ จนทำให้คุณนะคะมีหูทิพตาทิพย์ที่บอกมองคนเก่งมากๆอ่านอ่านคนเป็นมากๆอ่านภาษากายคนเป็นนะคะรู้เท่าทันคนมีสติปัญญานะคะต่อจากนี้เป็นต้นไปนะแม่หมอบอกเลยว่าคนอย่างคุณไม่มีใครสามารถที่จะเข้ามาหลอกคุณได้ไม่มีใครที่จะเข้ามานะคะเพื่อที่จะทำร้ายคุณหรือกอบโกยหรือหาผลประโยชน์กับคุณได้อย่างแน่นอนนะคะคุณจะเป็นคนที่ save ตัวเองนะคะเลือกให้เฉพาะคนที่คุณนะคะ ไว้ใจให้อยู่เคียงข้างกายนะคะอย่างแน่นอนเนาะ ดูพลังงานไพ่ไปต่อไปนะคะเป็นพลังงานของอิสรานะคะพรหมลิขิตการตระหนักรู้หมายเลขสี่สิบการตื่นรู้นะคะเหมือน คุณจะมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมมากกว่าผู้คนนะบางครั้งคุณก็รู้สึกว่านะคะ คุณรู้อะไรแบบง่ายๆบางคนอาจจะมีเซนส์ นะคะเซนส์เปิดมากๆด้วยก็ได้นะ บางคนมีความฝันล่วงหน้า นะคะ เออเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าความฝันล่วงหน้าประมาณนั้นนะคะเป็นพลังงานของคนที่ ตระหนักได้ ถึงความผิดชอบชั่วดีด้วยค่ะ อืมใช้สติปัญญาและความฉลาด ของ ที่คุณมีอยู่นะดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีหนทางที่ดี แม่หมอเห็นพลังงานของคน คนที่จะมีผู้คนมากมายให้ความรัก ความเคารพ นับถือ มีพลังงานของคนที่นะ ได้รับการกราบไหว้อืมนะคะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคนด้วยนะในอนาคต นะคะ ด้วยความใจดีของคุณ ด้วยเป็นความที่ไม่อดอวดตนของคุณยิ่งคุณไม่อวดยิ่งคุณจะซ่อนตัวตนมากเท่าไหร่ ตัวตนของคุณตรงนี้จะถูกเปิดเผย ความรู้ความสามารถที่มันมีเต็มเปี่ยมจะถูกเปิดเผยนะคะความรู้ความสามารถที่หลายคนอาจจะมาจากประสบการณ์ชีวิตที่แม่หมอบอก การได้รับบทเรียนแห่งชีวิตที่มากมายกว่าผู้คนนะจนทำให้คุณเป็นคนที่ฉลาดแบบคมในฝักนะมีพื้นฐานชีวิตนะบทเรียนแห่งชีวิตที่มันมากมาย นะคะ ดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะ เป็นพลังงานของกุมาวตารค่ะ พลังงานของคนที่นะคะ เป็นสื่อกลาง ระหว่างเทพกับมนุษย์ เป็นพลังงานของคนที่มีภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ นี่มีหน้านะคุณต้องมีความที่ฉลาด มีความรู้ที่มากกว่า เอ่อบางคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ บางคนอาจจะอ่านใจคนเก่งมากๆนะคะ เหมือนคุณต้องเข้ามาช่วยเหลือคนแต่นะแม่หมอจะบอกคุณว่า พลังงานของคุณเป็นพลังงานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเหมือนมีภารกิจนะคะต้องต้องทำอะไรบางอย่าง บางคนหาเจอแล้วบางคนยังหาไม่เจอ ท่านอยากจะบอกคุณว่า คุณจงช่วยเหลือเฉพาะคนที่เขาเข้ามาขอความช่วยเหลือ คนที่เขาพร้อมรับความช่วยเหลือ เมื่อคุณแม่หมอมองเห็นที่พลังงานของหูทิพตาทิพเปิดสิ่งที่ถูกเปิดเผยขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคือพลังงานของหูทิพตาทิพคุณจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง บางคนเห็นกรรมของคนอื่นบางคนบางไม่ใช่ว่าเห็นแบบชัดเจนนะอาจจะเข้าใจอ่ะเข้าใจผลของการกระทำของเขาเข้าใจว่าเขากำลังเจอกรรมอะไรอยู่บางทีคุณก็อยากจะเข้าไปช่วยเหลือเขาไปขัดขวางกรรมเขาสิ่งนี้ไม่ควร ไม่ควรนะคะ เมื่อเขาจะต้องเข้าสู่วิบากกรรมหรือเขาต้องเข้าสู่กรรมใดคุณจงปล่อยให้เขาไปตามเส้นทางของเขานะแต่เมื่อใดที่เขากำลังจะก้าวเข้าสู่หนทางแห่งกรรมหรือการทำกรรมไม่ดีแต่เขามาขอความแนะนำจากคุณมาขอคำปรึกษาจากคุณ อันนั้นคือการร้องขอคุณสามารถที่จะช่วยเขาได้เพราะพลังงานของคุณคุณจะมีความฉลาดในคำพูดนะคะคุณจะฉลาดในการเข้าใจคนมีคำพูดที่โน้มน้าวใจคนให้คนกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะคะหรือให้เขาได้กลับตัวกลับใจทำในสิ่งที่ดี ไม่ให้เขานะคะไป เอ่อสร้างวิบากกรรมที่มันใหญ่หลวงแต่ใดๆ คุณจงจำเอาไว้ อย่ายื่นมือไปช่วยใครถ้าเขายังไม่ขอร้องขอ นะคะ เพราะไม่งั้นคุณจะแบกกรรมของคนคนนั้น คุณจะแบกกรรมของเขาแทนคุณจะรับนะคะวิบากกรรมแทนคนคนนั้นนั่นเองนะคะให้ระวังสิ่งนี้ให้ดีนะ และความฉลาดที่โดดเด่นที่หมอเห็นนะคะคือพลังงานของคนที่ควบคุมอารมณ์ได้นะคะ รู้จัก ควบคุมอารมณ์นะในเวลาที่โกรธ นะคุณจะเป็นคนที่ ไม่ไม่อวดรู้ในเวลาที่โกรธ นะคะ เหมือนถูกยั่วยุ คุณก็ระงับอารมณ์ได้เป็นพลังงานของคนที่ฉลาดนะในเรื่องของสภาวะอารมณ์ นะไม่ปล่อยให้ความโกรธ นะมาทำร้ายคุณได้ ถ้าคุณถูกยั่วยุนะคะจากคนที่คิดไม่ดี นะ แล้วรู้สึกว่า มันจะมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่กว่าคอยควบคุมคุณด้วยนะไม่ให้คุณ นะคะเป็นไปตาม เกมของคนที่เขาต้องการที่จะนะทำให้คุณโมโหทำให้คุณโกรธนะคะ พลังงานของคนที่นะคะโกรธโมโหก็สามารถระงับสติอารมณ์นะและหุบปากตัวเองได้นะเพราะแม่หมอเข้าใจนะคนที่โกรธอ่ะบางทีคำพูดที่มันออกไป มันจะเป็นสิ่งที่ทำร้ายนะได้หลายอย่างมากๆเลยเนาะ อืมนะคะพลังงานของคนที่ฉลาด มีเหตุผลระงับสติระงับอารมณ์ นะคะไม่อวดรู้ในยามโกรธเพราะยามโกรธนะคะไม่รู้เราพลั้งพลูอะไรบางทีเรา บางทีเราก็ไปหักหน้าคนคนนั้น มันมันมันเป็นผลเสียในระยะยาว ระงับความโกรธระงับคำพูดคำจา นะไม่แสดงไม่แสดงความไม่แสดงความรู้สึกไม่แสดงอะไรออกมาในเวลาที่คุณโกรธมากๆนะคะเพราะมันอาจจะผ่านมันอาจจะเกิดจากอารมณ์ นะมันไม่ได้ไตร่ตรองประมาณนั้นด้วยนะคะ เป็นพลังงานของพระเสาร์ค่ะความอดทนนะอดทนต่อความโกรธ อดทนต่อความโมโหนะยับยั้งความโกรธความโมโหได้นะคะยับยั้งพลังงานนะที่เดือดจัดของตัวเองได้ด้วยนะเออนะคะฉลาดพอที่จะเลือกเย็น นะมากกว่า ที่จะเลือกใส่อารมณ์ และทุกครั้งที่โกรธคุณเลือกที่จะสงบปากสงบคำ นะคะไม่พูดแต่แต่ถ้านะถูกปะทะ คุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนเหมือนกันนะ พลังงานของคนที่นะคะเลือกใช้ความเงียบนะเพื่อสยบศัตรูนะคะเป็นคนที่นะคะใช้คำความเงียบสติปัญญา สยบอารมณ์ที่ร้อน เป็นคนที่ได้รับชัยชนะนะอย่างแท้จริงอย่างแน่นอนนะคะชนะอะไรชนะใจตนเองอันดับแรกเลยนะคะและชนะคนที่เข้ามายั่วยุคุณด้วยค่ะพลังงานไพ่ไปต่อไปนะคะเป็นพลังงานของหมายเลขหกสิบสามนะคะ การได้แนวทาง นะคะเป็นพลังงานของคนที่ไม่อวดเก่งไม่อวดรู้ค่ะเป็นพลังงานของคนที่ฉลาดแต่ไม่ทำตัวเด่น นะยิ่งไม่ทำตัวเด่นยิ่งไม่อวดฉลาดแต่ก็มีหลายๆคนที่เขาก็รู้ว่าคุณแกโง่นะคะความไม่อวดเด่นความไม่ฉลาดของคุณก็เปรียบเสมือนนะคะคุณเหมือนคุณจะรู้นะนะคะ ถ้ามีคุณไปเจอความเด่นของคุณอย่างเงี้ยนะสมมุติเป็นดั่ง ไม้ต้นไม้ในป่า ต้นไม้ที่สวยที่สุดที่ตรงที่สุดที่เด่นที่สุดจะถูกตัดก่อน จะถูกเป็นเป้าหมายทันทีนะคะอาจจะมีคนอิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเลือกที่จะทำตัวธรรมดาไม่โดดเด่นไม่เป็นเป้าสายตาของใครนะคะเลือกที่จะแสดงศักยภาพของคุณนะในเวลาที่เหมาะสมนะเป็นพลังงานของคนที่ไม่อวดตนไม่อวดดีไม่อวดรู้นะคะเป็นพลังงานของคนที่ ฉลาด นะฉลาด ยิ่งเก็บ ยิ่งซ่อนยิ่งแกล้งโง่ แต่ก็มีหลายๆคนที่เขาก็รู้นะคะว่าคุณนั่นแหละคือคนฉลาดที่แกล้งโง่มากๆนะคะ คุณทำคุณได้แนวทางเนี้ยนะคะอาจจะในเรื่องของการ นะใช้ทำในการนำทางให้ชีวิตของคุณนะมีความอยู่รอดเนาะเออนะได้แนวทางในการใช้ชีวิตนะและสิ่งนี้ทำให้ผู้คนมากมายนะเขาเชื่อใจคุณด้วยนะ เขาเชื่อใจคุณด้วยพลังงานของคุณก็เหมือนดังนะคะมัตสยวตาร นะมีความยิ่งใหญ่มีความฉลาดนะเหมือนพระนารายณ์ที่แปลงกายมาเป็นเพียงแค่ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะไม่อวด อย่างนั้นนั่นเองนะคะสร้างความเชื่อใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนมากๆเลยนะคะอ่ะดูพลังงานไพ่ไปต่อไปนะคะเป็นพลังงานของคนที่นะคะพระเกศโอ้โหพลังงานของจิตวิญญาณพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพลังงานของคนที่เรียนรู้พลังงานของตนรู้ถึงศักยภาพรู้ถึงขีดจำกัดของตัวเองค่ะ นะคะเป็นคนที่เอ่อไม่เลือกใช้อารมณ์นะคะในการสร้างปัญหานะ มีพลังงานของการที่นะคะ ระงับจิตใจตัวเองไม่อยู่ในอารมณ์โกรธฉลาดที่จะเลือกอยู่ในนะอารมณ์ที่แบบมีความสุขมากกว่านะคนที่ฉลาดนะเขาจะไม่เลือกโกรธทั้งวันนะเขาจะเลือกเอาเวลาที่โกรธเลือกเอาเวลาที่อารมณ์เสียนะคะจากการถูกยั่วยุนะคะเอาเวลาในการไปทำสิ่งที่มันมีประโยชน์นะคะพัฒนาตัวเองพัฒนาสายอาชีพการงานของคุณพัฒนาตนนะคะเป็นพลังงานของคนที่กระจัดความโกรธฉลาดนะคะขจัดความโกรธทั้งหลายออกจากใจได้เร็วมากๆขจัดความมุนขุ่นข้องหมองใจนะคะความคับข้องหมองใจได้อย่างดีพลังงานของพระเกศนะคะพลังงานทางด้านจิตวิญญาณตื่นพลังงานของคนที่นะคะรู้ตนรู้ตัวเท่าทันอารมณ์ของตนมากที่สุดเลยและมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มากๆที่คอยปกปักรักษาดวงชะตาของคุณด้วยนะคะ พลังงานของคนที่นะคะ จะมีผู้คนมากมายศรัทธายิ่งปกปิดความฉลาดความฉลาดของคุณก็จะนะแสดงออกโดยธรรมชาติทำให้ผู้คนเขารู้นะคะถึงตัวตนของคุณที่แท้จริงอย่างแน่นอน จากพลังงานหน้าไพ่นะคะคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตนะอย่างถูกทางแล้วอะนะคะโดยเฉพาะในเป็นการใช้ชีวิตอย่างฉลาด นะคะเลือกใช้อารมณ์มีเหตุผลไม่อวดตนนะ อ่ะแม่หมออยากจะให้ข้อคิดจากพลังงานหน้าไพ่เนี่ยนะ อาจจะเป็นตัวอย่างของคุณหรือการเตือนสติของคุณก็ได้นะคะเป็นสามข้อที่แม่หมออยากจะบอกคุณ อยากให้คุณจำเอาไว้แล้วชีวิตของคุณนะจะเปลี่ยนไปตลอดกาล หนึ่งเลยหุบปากเมื่อโกรธ อย่าอวดรู้ตอนกำลังเดือดนะคะเพราะหายนะร้อยทั้งร้อยมาจากปากที่ไวปานสายฟ้าแต่ไร้สมองควบคุม นะคะ จำไว้เงียบให้เป็นคือชัยชนะที่แท้จริง สองนะคะอย่าทำตัวเด่นและพลังงานของคุณไม่ทำแน่นอนนะมันจะเป็นภัยอย่าทำตัวเป็นจุดสนใจให้คนหมั่นไส้ธรรมชาติจะสอนคุณว่าต้นไม้ที่ตรงที่สุดจะถูกตัดก่อน นะคะหากคุณเก่งจริงไม่ต้องโชว์ เก็บความคมเอาไว้ใช้ในยามที่จำเป็น คนที่ซ่อนคมได้มิดชิดที่สุดคือคนที่มีอนาคตไกลที่สุดนะคะสามเลยเลิกใช้อารมณ์แก้ปัญหา คนโง่เท่านั้นนะคะที่หงุดหงิดทั้งวัน คนฉลาดเขาจะเอาเวลาไปหาทางออกอารมณ์มันสร้างปัญหาแต่สมองมันแก้ปัญหาจำประโยคนี้เอาไว้นะคะสิ่งที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่เงินหรืออำนาจ แต่มันคือ mindset ของคุณนะคะนี่แหละคือพลังงานของคุณพลังงานคนฉลาดนะคะและแม่หมอก็ขอแบ่งปันพลังงานดีๆนี้นะคะของคุณให้กับผู้คนที่เขาถูกดึงดูดเข้ามาในนี้ด้วยยิ่งคุณซ่อนนะคะยิ่งคุณไม่อยากเปิดเผยคนเขาก็ดูออกนะคะว่าคนฉลาดอย่างคุณนะคะ อ่ะเราดูพลังงานไพ่นะคะมหัศจรรย์อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะคะพลังงานไพ่มหัศจรรย์ เป็นไพ่แนะนำ นะคะสำหรับคุณก็แล้วกัน นะคะพลังงานไพ่แนะนำอยากจะบอกอะไรกับคุณ เป็นพลังงานของพระนารายณ์ค่ะ อืมนะ อ่ะจากพลังงานไพ่ใบนี้เนาะพลังงานของพระนารายณ์นะคะร่างอวตารของพระนารายณ์ก็มานะคะและพลังงานของพระนารายณ์ เกิดขึ้นบ่งบอกชีวิตของคุณความฉลาดของคุณนะมันจะสร้างความรุ่งเรืองในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคุณเป็นคนที่นะคะมีความเมตตาต่อผู้คนและคุณจะถูกปกปักรักษานะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลอย่างแน่นอนนะคะ คุณจงจำเอาไว้ นะ สติปัญญาความฉลาดความสามารถของคุณจะนำพาให้คุณพบเจอความเจริญรุ่งเรืองแต่นะคะจงมีความเมตตาจิตเอาไว้นะอืมรุ่งเรืองแล้วนะคะแบ่งปันทำบุญสร้างกุศลนะ พลังงานของนะคะพระวิหารหมายเลขห้าสิบนะคะพลังงานของคนที่กำลังจะได้ทรัพย์ใหญ่นะคะกำลังที่จะได้ทำงานใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่บางคนหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ชิ้นใหญ่นะคะการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์บ้านนะคะที่ดิน หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การปล่อยเช่านะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านอพาร์ตเมนต์คอนโด นะคะรีสอร์ทอย่างเงี้ยจะดีมากๆรุ่งเรืองมากๆนะคะทำคุณจะได้งานใหญ่งานโตในเร็วๆนี้นะคะเป็นพลังงานของนะคะเจ้าแม่กวนอิมเกิดขึ้นพลังงานของหมายเลขห้าสิบเก้าพลังงานสวยงามมากขอตีกระดิ่งนิดนึงนะคะอาจจะมีคนที่นะคะไปขอพรกับพระแม่กวนอิมก็ได้นะท่านกำลังจะประทานพรให้กับคุณนะคะศาลเจ้านะคะที่มีพระแม่กวนอิมคุณอาจจะไปขอพรมาหรือเปล่านะคะพลังงานของหมายเลขห้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุ้มภัยคุณด้วยค่ะท่านมีเมตตาต่อคุณมากๆเพราะจิตใจของคุณนั้นเป็นคนที่เมตตานะคะแล้วก็มีความฉลาดในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ พลังงานของพระพรหมแม่หมอจะตีกระดิ่งทุกใบเลยไหมนะคะพระพรหมนะคะ องค์พระพรหมนะคะหมายถึงความสงบสุขความร่มเย็นจะเกิดขึ้นค่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีความฉลาดในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็เลือกใช้อารมณ์เป็นคนที่จัดการนะคะกับตัวเองได้ดีมากๆและจัดการปัญหาได้ดีมากๆสิ่งที่คุณซ่อนนั่นก็คือนะ ความฉลาดที่คุณมีความแกล้งโง่ของคนแต่ความแกล้งแกล้งโง่ของคุณแต่คนเขาดูออกเพราะอะไรนะคะเพราะคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่า ยิ่ง ยิ่งปกปิดนะยิ่งถูกเปิดเผยยิ่งไม่อวดนะคนยิ่งเห็นนะคะศักยภาพของคุณความฉลาดความรู้ความสามารถต่อไปนี้คุณจะถูกประทานพรจากองค์พระพรหมผู้สร้างนะคะให้ชีวิตของคุณและสุขภาพของคุณนะคะสุขภาพแข็งแรงสำหรับคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะได้รับความสงบสุขความร่มเย็นในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะพลังหมายเลขที่เกิดขึ้นกับคุณเพิ่มเติมนะคะหมายเลขสามสิบสี่ค่ะพลังงานของนะคะพระสุพรรณกัลยานะคะพลังงานของเสน่ห์เกิดขึ้นหลายไปตั้งแต่พลังงานของไพ่ตีโลกานะคะจนถึงพลังงานของไพ่มหัศจรรย์บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสวยงามมีจิตใจที่งดงามนะคะเป็นคนที่เสียสละนะคะช่วยเหลือผู้คนนะช่วยเหลือ คนส่วนรวมได้เยอะมากๆนะคะเป็นพลังงานของนะคะเติมน้ำมันตะเกียงถวายนะคะหลอดถวายเทียนพรรษาเออบ่งบอกว่าคนที่มีสติปัญญาที่สว่างไสวเป็นคนที่จะมีอนาคตที่สว่างไสวมากๆทำบุญเพิ่มเติมนะคะ กับการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะหรือถวายหลอดไฟที่วัดจะดีมากๆนะคะชีวิตกำลังจะเจิดจรัสสมองสติปัญญาความสามารถความฉลาดของคุณจะนำพาให้คุณนะคะสู่ความรุ่งเรืองในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณแกล้งทำว่าโง่แต่คนเขาดูออกว่าคุณฉลาดนะคะนี่คือพลังงานหน้าไพ่วันนี้สำหรับคุณถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้ก็ขอให้คุณน้อมรับนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะและอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ดีๆแบ่งปันซึ่งกันและกัน